ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ติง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 ชุดละคนรอคนรอเล่นยังครับ ติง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 ลาที่โยกขึ้นบ่ลาโยกมาอ่ะอ่ะโยกโยกติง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 เพิ่นโยกติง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  อะลืออะลือ อะลือ ปีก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  อะปีกปีกปีก เสียงยังครับ ยายแอ๋วไปอาบน้ำจ้า ยายแอ๋วไปอาบน้ำครับผม ยายต้อยก็เลยมาดูน้อง แทนค่ะอีหยังนี่ ยายแอ๋วไปอาบน้ำพี่น้องก็เลยมาเบิงน้องโตเกียว ซอยเล่าจะข้าวซ้ำแล้วอาบน้ำแล้ว วันนี้มาเลี้ยงน้องโตเกียวครับผม ไปใช้บันไปใช้ ไปใช้ฮะสิไปลุกบ่ยืนบ่เบิ้งเบิ้งเบิ้งเดี๋ยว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  เดี๋ยว อะยืนอะยังเอาเอายัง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  ยังยังยัง อะจึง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 ดึจึงแล้วก็ดึงดึจึงดึงดึจึงแล้วก็ดึงดึจึงดึงดึจึงอะไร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 เอาบ่ได้ครับเอาบ่ได้ครับ พี่บ่พี่พี่พี่มาเอานี่โอ้อะไรของพี่นี่ อะไรของพี่เนาะนี่เนาะ ของพี่ทำไมเยอะจังเลย ของพี่เยอะจังเลยครับนะเบิ่งเพิ่นดิพี่น้อง ของพี่เยอะจังเลยครับ จ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋ มาเบิ่งน้องจอยย่ายแอว ป้าบ่อยู่ป้าไปซื้อของครับผมเนี่ยเห็นมาสวยไหมสวยไหม สวยไหม สวยไหมครับ สวยไหมครับ อ่ะเอาใส่มือใส่มือเลยบอกใครอะไรของแกเออนาน <laughs> ได้แล้วครับ ใส่ได้แล้วครับใส่หมวกหมวกใครหมวกพี่แล้วนี่ หมวกพี่ลิตะใส่หมวกโอ้จุดรอใส่หมวกครับผม <laughs> อากระปุม อากระปุม ครับผมครับผมครับผม อ่ะเออ เออ เอา เออ เอาถอดออกถอดออกอ่ะถอดออกถอดออกเอา จริงเอา เอา ใส่หมวกของพี่ เออบ่เอาเลยบัดนี้อ่ะ บ่เอาเลยบัดนี้ หืมอันยังครับหืมหืมดึงดึงอะไรดูเอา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  อ่ะอ่ะ หืม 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 ดึงดึงดึงแล้วก็ดึงดึงดึง ดึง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 ว่ามันฝนสิตกก็บ่ตกเลย รอฝนตกฝนก็ไม่ตกเลยครับ รอฝนตกฝนไม่ตกเลยครับ ฝนไม่ตกเลยครับ ฝนไม่ตกเลยครับผม ตึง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  ฮัลโหล ของพี่ลิตะเอ้ยนี่หลาน ของพี่ลิตะเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ ของพี่ครับผม ของพี่ครับผม ครับผมครับผม ของพี่ครับผมโอ้ลูกโอ้ยถือถือตาเลย เอ้ยอันน่ะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้อ่ะอันนี้เป่าเป่า เป่าพี่ กระเป๋าพี่โอ้ อืม อืม มีบ่ มีบ่ มีบ่มีบ่ มีบ่มีบ่ จ๊ะเอ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้โตเกียวลาก่อนครับบ๊ายบายเลยลูกบ๊ายบาย <laughs> คนมัวแต่เล่นของเล่น มัวแต่เล่นของเล่น พ้อกันคลิปหน้าจ้า
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ